สวัสดีค่ะ Rinspiration นะคะ วันนี้ก็มาในโหมดของคุณแม่อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวลินจะมาเล่าสู่ฟังนะคะว่า มีอะไรมั่งที่ช่วย support ลินในช่วงระหว่างตั้งท้องนะคะ ช่วงตอนนี้ลินก็ได้ 33 สัปดาห์แล้วนะคะ เหลือแค่อีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะครบกำหนดคลอดแล้วนะคะ ลินก็เลยจะมาบอกต่อนะคะว่าอะไรที่ช่วย support ลินในระหว่างตั้งท้องนะคะ อันดับแรกเลย ก็จะเป็นวิตามินนะคะ วิตามินเสริมนะคะของลินใช้ pregnant care ของ UK นะอันนี้จะเป็น pregnant care นะคะ อันนี้เป็น อันดับหนึ่งของ UK เลยนะคะ นี่ ของลินเริ่มทานตั้งแต่ลินทราบว่าตั้งท้องนะคะ ลินทานตัวนี้นะคะ ก่อนที่จะทานตัวนี้ลินก็จะทานโฟลิกนะคะ แล้วก็ มันจะมี ยี่ห้อนี้เขาเรียกว่าอะไรอะเตรียมตัวตั้งครรภ์นะคะ conception ใช่ไหมคะ เตรียมตัวตั้งครรภ์ของยี่ห้อนี้นะคะ ลินทานก่อนนะคะ พร้อมกับตัวโฟลิกแยกอีกมาต่างหากนะคะ แต่ที่จริงตัวเตรียมตัวตั้งครรภ์ก็มีโฟลิกอยู่ในนั้นนะคะ แต่ลินทานเพิ่มนะคะ เพราะว่าลินมีประสบการณ์แท้งมาก่อนอะไรเงี้ยนะคะ ลินก็เลยทานเพิ่มนะคะ พอทราบว่าตั้งครรภ์แล้วลินก็ทานตัวนี้เลยค่ะ เพราะว่าลินรู้ตัวดีว่า ร่างกายของเรา ไม่สามารถทานอาหารได้ครบตามที่ร่างกายต้องการแน่นอนนะคะ ลินก็เลยใช้วิตามินเสริมนะคะ ตัวนี้ก็ทานมาตลอดเลยนะคะ ทาน1เม็ดต่อ 1 วันนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ ของลินจนของลินนะคะ ก็ทานโฟลิก ควบตัวนี้มาด้วยนะคะ ของลินทานโฟลิกในปริมาณที่เยอะกว่าปกตินะคะ เพราะว่าแพทย์สั่งนะคะ แพทย์สั่งให้ลินทานมากกว่าปกติ เพราะว่าลินมีประสบการณ์การแท้งมาก่อนนะคะ พอครบ 3 เดือนลินก็ หยุดทานโฟลิกนะคะ แล้วก็ทานเฉพาะตัวนี้ นะคะ จนมาถึงปัจจุบันนี้เลยนะคะ 1 เม็ดต่อ 1 วันนะคะ ก็อย่างน้อยก็ยังช่วยให้ร่างกายเราแบบ รับวิตามินได้มากขึ้นประมาณนั้นนะคะ คืออาหารที่เรากินแต่ละอย่างมันไม่สามารถครบ ในปริมาณที่เราต้องการได้ประมาณนั้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ของลินไม่มีสปอนเซอร์นะคะ คือซื้อเองใช้เองนะคะ อันนี้คือมาเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะคะว่า ลินรู้สึกว่าลินใช้แล้วถูกกับลินประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อีก นี่นะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณแม่แม่ที่ตั้งท้องนะคะก็จะกังวลเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะท้องลายนะคะ ของลินก็ search อยู่เขาเรียกว่าอะไรหาข้อมูลอยู่สักพักหนึ่งนะคะว่าลินจะใช้ครีมอะไรดี พอดี สมุดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะมีตัว sample จากโรงพยาบาลนะคะ จาก midwife ให้ลินมานะคะมันจะมียี่ห้อนี้แนะนำมานะคะลินก็เลยไปอ่านหาอ่านดูรีวิวนะคะ รีวิวแต่ละคนเขาบอกว่าดีมากเลยนะคะ ของลินนี่นะคะ รีวิวแต่ละท่านเขาแบบว่าใช้แล้วใช้อีกประมาณนี้นะคะพออ่านรีวิวแล้วลินก็เลยตัดสินใจซื้อตัวนี้มานะคะอันตัวแรกที่ลินซื้อมาก็จะเป็น oil นะคะตัวนี้ เดี๋ยวลินดู อันนี้คือใช้หมดแล้วนะคะลินเก็บไว้ แล้วก็อันนี้เป็นขวดที่สองนะคะที่ลินซื้อมานะคะ เดี๋ยวเปิดมาโชว์ ว่าลินใช้จริง <laughs> นี่อันนี้ขวดที่สองยังไม่ได้ใช้นะคะส่วนขวดนี้หมดแล้วลินเก็บไว้เผื่อแบบว่า ถ้าเกิดใช้ดีนะคะลินจะมารีวิวให้คุณแม่แม่ฟังนะคะ อันนี้ไว้ใช้ต่อเขาบอกว่า ท้องเรานะคะเราทาจนได้จนกว่าแบบว่า คุณแม่คลอดน้องเลยนะคะ ของลินทาตั้งทาท้องทาหน้าอก แล้วก็ทายันมาถึงต้นขาเลยนะคะคือแบบว่า ส่วนไหนที่จะลายลินก็ทาไปหมดเลยนะคะเพราะว่ามันใหญ่ขาก็เริ่มใหญ่มากขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ลินก็ทามาถึงข้างหลังประมาณนี้นะคะทาหน้าท้องก็ ทาเช้าเย็นนะคะของลิน พอลินหมดขวดเดี๋ยวลินจะบอกว่ามันมีอะไรมั่งนะคะ ส่วน ผสมนะคะก็ ส่วนผสมก็จะมี น้ำมันมะพร้าวนะคะ coconut oil แล้วก็ sweet almond oil ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ sweet almond oil ก็คือเป็น น้ำมันอัลมอนด์หวานนะคะ น้ำมันหวานของอัลมอนด์นะคะแล้วก็ olive oil ก็เป็น แล้วก็ rose hip oil นะคะ rose hip oil นี้จะเป็นที่รู้จักกันดีนะคะว่า ผู้หญิงคนอังกฤษเขาส่วนมากเขาจะดังเรื่อง rose hip oil นะคะเพราะว่าจะทำให้ผิวของเรามีความอ่อนเยาว์นะคะ ลินก็เคยซื้อ rosehip oil มาทาหน้าอยู่นะคะ ก่อนหน้านี้แต่ว่า มันเป็น essential oil เราตั้งท้องเราก็ไม่สามารถใช้ได้นะคะ ลินก็งดไปก่อนนะคะ แล้วก็มีวิตามิน E แล้วก็จะมี Omega Rich Skin Stress Complex นะคะ พอใช้หมดตัวนี้นะคะอ๋อลินก็เลยมีความรู้สึกว่าลินอยากลองครีมนะคะ เพราะว่า ยี่ห้อเดียวกันนะคะ ลินก็เลยสั่งครีมมา เดี๋ยวลินจะให้ดูนะคะ ตัวนี้ มันมีกลิ่นหอมมาก โอ้ย อันนี้หมดแล้ว เดี๋ยว มันมีกลิ่นหอมแบบ เดี๋ยวให้ดูนะคะ โอ้นี่นะคะ ของลินใช้ประมาณ 4-5 พัมนะคะ ก็ทาท้องตัวเองนะคะ คือตัวออยนะคะ มันจะแบบว่าซึมซับเร็วมากนะคะ แล้วก็ จะมีกลิ่นหอมแบบธรรมชาตินะคะ อันนี้ทา ก่อนหน้านี้ลินทาครีมนะคะ คือมันซึม คือข้อดีก็คือซึมซับเร็วแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีกลิ่นหอมหอมแบบอ่อนๆนะคะ หอมแบบสดชื่นนะคะ แล้วก็ ตัวหลังจากตัวนี้ หมดลินก็เลยตัดสินใจซื้อครีมนะคะ นี่กล่องลินเก็บกล่องไว้เผื่อ จะมารีวิวเหมือนกันนะคะว่าถ้าเกิดใช้ดีลินจะมารีวิวให้ทุกๆคนทราบนะคะ เผื่อบางคนสนใจอยากจะซื้อมาใช้เองนะคะสำหรับคุณแม่ๆนะคะ ครีมก็จะมีส่วนประกอบของ Omega Rich Skin Stress Complex นะคะ แล้วก็เป็น Aloe Vera นะคะ Sweet Almond Oil แล้วก็ Shea Butter นะคะ ส่วนผสมส่วนประกอบทุกอย่างก็จะเป็น100%เป็น natural นะคะ ก็คือปลอดภัยนะคะ ตัว oil ตัวนี้นะคะจะมี rose hip oil นะคะ ส่วนตัวครีมจะไม่มี rose hip oil นะคะ ส่วนต่างเล่าให้ฟังนะคะเนื้อครีม ตัวนี้นะคะ มองเห็นไหมลินใช้จะหมดแล้ว ประมาณนี้นะคะ ก็คือใช้ได้นานมากนะคะ แต่ว่า ลินอ่ะจะโบกไปเลยค่ะ เพราะว่าไม่อยากมีรอยแผลเป็นนะคะ นี่เดี๋ยวลินทาให้ดู อันนี้น้องแอบดิ้นนิดหน่อย <laughs> ส่วนข้างนี้ลินทา oil ค่ะ ส่วนตัวของลินนะคะ ลินจะ ถ้าถามว่าในระหว่าง oil แล้วก็หรือว่าครีมชอบตัวไหนนะคะ ลินส่วนตัวแล้วลินชอบ oil เพราะว่า มันซึมซับได้เร็วมากนะคะลินสังเกตว่าแป๊บเดียวคือแบบว่า มันซึมซับเข้าผิวเราแบบเหมือนมัน เร็วมากนะคะ แล้วก็ไม่เหนอะหนะด้วยนะคะ แล้วก็เวลาสังเกตสมมติว่าเราใช้ oil นะคะ เวลาลินอาบน้ำนะคะ เวลาลินอาบน้ำจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือไม่มีครีมไม่รู้สึกว่าลินทาครีมอะไรเลยนะคะ มันไม่มีครีมตกค้างตรง ไม่มี oil ตกค้างตรง ผิวเรานะคะ คือเหมือนมันกลืนไปกับผิวเราเลยนะคะ แต่ว่าครีม เวลาลินใช้ครีมนะคะ เวลาลินอาบน้ำลินยังรู้สึกว่าครีมมันเคลือบผิวเรานะคะ แต่ลินก็ไม่แน่ใจว่าข้อดีข้อเสียมันยังไง แต่ลินรู้สึกว่าลินชอบ oil มากกว่านะคะ แต่ถามว่า ก็เวลา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็ไม่สองตัวนี้ก็คือ ใช้ดีทั้งสองอย่างนะคะ แต่ว่าลินชอบ oil มากกว่านะคะ แล้วก็มี rosehip oil ด้วยนะคะ ลินก็เลยสั่งตัว oil มาต่อนะคะ ถ้าเกิด ลินก็จะใช้เรื่อยๆจนแบบว่า น้องเกิดเลย ถ้าเกิด จนกว่าแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลินเห็นคุณแม่ที่คลอดน้องนะคะ ยังมีแบบว่ารอยผิวรอยเขาเรียกว่าอะไรรอยแผลเป็นอยู่นะคะ ลินก็เลยจะตั้งใจว่าจะใช้ตัวนี้ตลอดเลยนะคะ เผื่อจะแบบว่าช่วยได้บ้างประมาณนี้นะคะ แต่ลินว่าช่วยได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีรอยแผลเป็นเลย ไม่มีรอยแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีรอยแตกแยกของ ท้องเลยนะคะ ประมาณนั้น มันก็จะมีแต่เส้นตรงกลางตรงนี้นะคะ แต่เขาบอกว่า มันจะพอน้องคลอดแล้วจะหายไปเองประมาณนั้นนะคะ ทั้งสองตัวมีกลิ่นหอมเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งตัวช่วยของลินก็คือตัว maternity pillow นะคะ ตัวนี้ก็ไว้ support ในเวลาคุณแม่นอนนะคะ ไว้อิงหลัง อิงท้องของเราเพื่อให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมประมาณนี้นะคะ ลินก็ซื้อมาใช้ตั้งแต่ลินทราบว่าลินตั้งท้องเลยนะคะ มันทำให้เรานอนสบายประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ค่ะ ก็จะมีนี่ค่ะตัวช่วยของลิน ในระหว่างตั้งท้องนะคะ ตัวนี้ ใช้จริงดีจริงนะคะ คือเหมือนโฆษณาช่วยเขาเลยอะแต่ลินอยากจะมาบอกต่อคุณแม่แม่เฉยๆนะคะว่ามันใช้ดีมากนะคะ แล้วก็หมอนนี่ก็ดีมากนะคะ ช่วงนี้ลินจะนั่งลำบากหน่อยนะคะ ลินก็เวลาลินนั่งโซฟาไม่ค่อยได้ ลินต้องหาอะไรมาอิงประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลินใช้ตัวนี้ใช้ทั้งนอนแล้วก็เวลาลินนั่งด้วยนะคะ ไว้ support หลังของหลังแล้วก็ท้องของลินนะคะ เดี๋ยวลินจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะคะ ว่าอันไหน ใช้ดีไม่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 เอามาพูดนะคะ แต่ว่า ลินจะมาเล่าให้ฟังแต่เฉพาะที่ ลินว่าใช้ดีประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ ฝากติดตามช่องของลินด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวไว้ติดตามวิดีโอหน้านะคะว่า ลินจะมาอัปเดตเรื่องอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเรื่องกระเป๋าลินยังมีเรื่อง จัดกระเป๋าไปโรงพยาบาลนะคะ เดี๋ยวลินตอนนี้ของของลินยังไม่ครบนะคะ เดี๋ยวลิน จะมาทำวิดีโออีกทีนึงนะคะ เมื่อลินซื้อของครบแล้วนะคะ ตอนนี้ยังไม่ครบเลยยังขาดเป็นบางอย่าง ก็เลยยังไม่ได้จัดกระเป๋าประมาณนี้นะคะ แต่ก็พยายามเอาใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ครบนะคะ ประมาณนี้ ก็เลยไม่อยากจะแบบว่ารีบเตรียมไว้ ไม่อยากจะแบบว่าเผื่อฉุกเฉินแล้วแบบขาด เขาเรียกว่าอะไรหาอะไรก็ไม่ครบประมาณนี้นะคะ ไม่อยากจะแบบ ไป last minute เกินไปประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่องของลินนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่ติดตามก็ฝากกด subscribe ให้ลินด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ลินด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บาย